ตอนนี้นะครับคณาจารย์ของภาควิชากำลังมาที่ วัด นะที่เป็นวัดหนองหลวงซึ่งเป็นโบสถ์ไม้สักนะทั้งหลังเลยที่เราเห็นเป็นโบสถ์ไม้สัก ก็ อาจารย์แอนกับอาจารย์น้ำก็กำลัง action กับภาพ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้งอยู่
วัดหนองหลวงสร้างมา ร้อยกว่าปีแล้ว
น้องหนุ่มก็พากันถ่ายรูป เป็นไงบ้างครับผู้พิชิต หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า
กินยาไปห้าเม็ดแล้ว เสียตังค์แล้วเบี้ยแก้ไม่
ได้แต่ของศักดิ์สิทธิ์ไปวันนี้ เบี้ยแก้ นี่น้องสาวนะครับ
ไปโรงเรียน
สาวนี้เป็น
น้องสาววันนี้จะไปไหนบ้างครับน้องสาว
ไกด์ของเรา
ก็วันนี้ก็มาวัดแล้วก็ไปดูปลาดูปลาเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียน โรงเรียนผอนัดไว้แล้ว
ราชาตู้กระจก
ครับ สาวจบจบที่นั่นหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับ
อ่า ครับ
ไอ้นี่มันนางงามตู้กระจกนี่หว่าคนละเพลงกันละ
เสาเป็นคนที่นี่ป่ะ
คนที่นี่ครับ
คนที่นี่
เล่าประวัติวัดให้หน่อยดิ
ทำทัวร์มากี่ปีแล้ว
ถ้าอยู่ภูดอยมาก็ประมาณห้าปีได้
อยู่ภูดอยมาห้าหกปีแสดงว่าก่อน